ฌกสอสมแจ้งการจ่ายเงินสงเคราะห์แก่ทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิตระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งประชุมรับรองไปในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ่ายแล้วนะคะ งวดที่หนึ่งค่ะ จ่ายวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนเงินที่จ่ายในรอบที่หนึ่งนี้ก็คือ สี่แสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม ค่ะซึ่งยอดเงินสงเคราะห์จำนวนเต็มที่ทายาทควรจะได้รับโดยประมาณก็คือ สี่แสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ อันนั้นคือจำนวนเงินสงเคราะห์ที่ควรจะได้รับทั้งหมดนะคะ แล้วยังมีสมาชิกที่หักเงินไม่ได้ยังค้างชำระอยู่เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ สองจุดเก้าเจ็ด นะคะ อันนี้ทางสมาคมก็ได้เรียกเก็บเงินจากสมาชิกตั้งแต่วันที่ค่าป่วยการออกคือ สิบห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งทางสมาคมแจ้งไว้ตอนนั้นว่าจะจ่ายภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ทางสมาคมก็มีหนังสือแจ้งมาว่า ขอเลื่อนกำหนดจ่ายเนื่องจากว่าคณะกรรมการฝ่ายการเงินและบัญชีมีการจัดระบบข้อมูลใหม่ และผู้ที่เคยคีย์ข้อมูลก็ลาออกเปลี่ยนคน ก็เลยทำให้ล่าช้า ตอนนั้นก็บอกว่าจะจ่ายให้เร็วที่สุด แล้วเสร็จเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบ ซึ่งตอนนี้ทางสมาคมก็ได้จ่ายแล้วนะคะ จ่ายเงินให้แก่ทายาทในงวดที่หนึ่ง สี่แสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ ได้รับกันหรือยังคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับก็สามารถสอบถามข้อมูลเข้าไปได้นะคะ ว่าของเราติดอะไร ซึ่งณตอนนี้ป้าปอก็ยังไม่เห็นประกาศรายชื่อที่เอกสารครบ และจะได้รับเงินงวดที่หนึ่ง ส่วนคนที่เอกสารไม่ครบ เขาก็มีเงินรออยู่แล้วนะคะ รีบส่งเข้าไปให้ครบค่ะ ถ้ายังไงตอนนี้ที่ยังไม่มีประกาศ ถ้าท่านใดสงสัยหรือว่ายังไม่ได้รับ ก็สามารถไปสอบถามได้ที่ตัวแทนของสมาคมนะคะ ตัวแทนสมาคมฌกสอสมมีอยู่ทุกจังหวัดค่ะ ตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ไปติดต่อได้ค่ะ หรือจะติดต่อผ่านรพสตที่ดูแลเราอยู่ก็ได้นะคะ สำหรับทางสมาคมนะคะ ก็จะทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ในครั้งที่สอง ให้แก่ทายาทของสมาชิก ภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันที่จ่ายครั้งแรก ป้าปอก็ขอแสดงความเสียใจกับทายาททุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ